อ้าว จะมาโชว์พลังกันใช่ไหม นี่ เจ้าเดอะฮัค เจ้าขี่ควายเลยนะ ขี่ควาย อ๋อ โอ้ย เดอะฮัคขี่ควาย มันควายเดินไม่ได้เลย เดอะฮัคหนักเกิน ควายร้องมอมอ ควายร้องมอมอ เอาแล้วตาทำไมมันไม่ติดอ่ะ ตายสิ
ไอ้อ้วนนี่ทำแบบนี้เร็วๆ เนี่ยเจ้าของไอ้อ้วนนี่เร็ว
ตะกุย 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 เฮ้ย มาแล้วเจ้าหมาตำรวจมาแล้ว โอ้โห นี่เต้นบนรถแห่ปะเนี่ย นี่บนรถแห่ใช่ไหม เอาเดอะฮัคไปด้วยสิ เฮ้ย ควายไปไหน เอาเดอะฮัคไปด้วยไป นี่เต้นบนรถแห่ปะเนี่ย มีควายด้วย จิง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  นี่เต้นบนรถ เต้นได้เหมือนมันเปล่าเอ้ย อ้วนเต้นได้เหมือนมันเปล่า ฮะ เย่ ควายขึ้นไปเลยไป ควายเข้าไป มุดเข้าไปเลย มุดเข้าไปแล้ว เตะปากควายอีก โอ้โห นี่ควายมุดเข้าไปจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย ควายวิ่งตาม ควายจะไปกินอะไรน่ะ อ้าว พี่ช้างของเราก็มา พี่ใหญ่ของเราก็มาด้วย ว้าว เฮ้ย รถดั้มได้ด้วย โอ้โห เฮ้ย ชนควาย ชนควาย เฮ้ย คว่ำไปแล้ว มีช้างหนีไปไหนวะนั่นน่ะ อ๋อ หมอ ไปเลย เดอะฮัค จะมุดเข้าไป มุดเข้าไปอีกแล้ว มุดเข้าไปอีกแล้ว เอา ดับเลย จบเลย โอเค จบแล้ว